สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่ 21 มิถุนายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ รายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับ JKN 18 ถ่ายทอดสดตอน 6:15 นะครับคู่ที่1นะครับเรียวยะเอวาสปอร์ตนะครับนักชกจากญี่ปุ่นวันนี้เจอกับเจ้าดิฟาดีน นักชกจากประเทศมาเลเซียนะครับก็ชกกัน112นะครับ เรียวยะมา 111.8 ลดไปขาดไป 0.2 นะครับซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่น อายุ 22 ปีแล้วนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือดีครบเครื่องเลยครับเรียวยะเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะน็อกยกที่4ครับอุดรน้อย ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรศิลาและก็ไปแพ้เจ้าแสงอาทิตย์นะครับขณะที่ ลิฟฟาดีนนะครับนักชกจากมาเลเซียก็เป็นเพศมวยหมัดนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนเจ้าประตักหินซินบีมวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เรียวยะนะครับเรียวยะนี่มาชกที่เมืองไทยบ่อยมากส่วนคู่ที่2ครับชาละวันเงาะบางกะปินะครับ หรือว่าเจ้าใบคานวอแสงเทพเดิมนะครับวันนี้เจอกับก้องพิชิตแดนเซนจูรี่นะครับก็ชกกัน123นะครับเจ้าชาละวันมา124นะครับลดไป1ปอนด์มวยจากสงขลานะครับซ้อมสอสมหมาย ก็อายุเยอะแล้วนะครับ29 ปีก็เป็นมวยขวาครับเตะหนักต่อยแรงนะครับมีลูกจุกจิกกระดูกกระเดี่ยวนี่ดูดีกว่านะครับ ผลงานก็มีชนะน็อกยกที่3แสนรักนะครับแพ้น็อกยกที่1ซีต้าและก็ไปชนะเจ้าอภิเดชนะครับขณะที่ก้องพิชิตนะครับก้องพิชิตก็เมื่อเช้ามา124นะครับลดไป1ปอนด์มวยจากพัทลุงนะครับมวยจากพัทลุง <coughs> ก็ซ้อมที่พัทลุงนะครับก่อนจะมาทำน้ำหนักที่เฟียสปทุม3วันนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในดีนะครับผลงานมีชนะแสนฤทธิ์นะครับแพ้น็อกยกที่3เจ้าภูผาและก็แพ้สมิงแดงนะครับผลงานก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ให้เลือกยังชอบไปที่เจ้าชาละวันนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับส่วนคู่ที่3ครับน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับเจอกับเจ้าเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับก็น้ำพองน้อยมาแทนเจ้ารุ่งเรืองนะครับมวยจากขอนแก่นนะครับน้ำพองน้อยเนี่ย <coughs> ซ้อมทีเด็ด99ก็เป็นประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานก็มีชนะ2ฝั่งโขง ชนะน็อกยกที่1พลอยพันล้านนะครับแล้วก็ชนะน็อกยกที่4มีโชค3ไฟหลังชนะรวดเลยนะครับขณะที่เด่นทุ่งทองสิงห์มาวินนะครับเมื่อเช้ามา 138.5 ลดไป 1.5 นะครับ มวยจากสงขลานะครับซ้อมสิงห์มาวินโอประเภทมวยขวาสูงยาวเลยครับเจ้าเด่นทุ่งทองเนี่ย ผลงานนะครับก็มีแพ้ยอดดวงใจนะครับแพ้น็อกยกที่2โมฮอคและก็ชนะออร์เกเนียนคู่นี้เคยเจอกันมานะครับเด่นทุ่งทองเคยแพ้มาคู่นี้ชอบเด่นทุ่งทองนะครับเพราะว่าเจ้าน้ำพองน้อยมาแทนแน่นอนครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นรองแน่นอนวันนี้เด่นทุ่งทองน่าจะเอามาเอาคืนได้นะครับเบียดชนะได้ไปปลายนะครับ ส่วนคู่เอกครับคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับเจอกับเจ้ากิจเพชรรัตนพานุนะครับคีรีหลวงต่อให้1ปอนด์นะครับชก125ต่อ126เจ้าคีรีหลวงมา 126.7 ลดไป 1.7 นะครับมวยจากโคราชนะครับซ้อมช.5 พยัคฆ์นะครับ หายไปนานนะครับไปชกมวย ไอคิกบ็อกซิ่งที่ญี่ปุ่นมาก็ประเภทมวยฝีมือนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมานะครับคีรีหลวงเคยชนะมา ผลงานคีรีหลวงไฟล่าสุดก็ชนะเหนือเพชรนะครับชนะสามารถแล้วก็ไปแพ้สุรชัย ขณะที่กิจเพชรรัตนพานุนี่มวยจากกระบี่นะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงาน PK เมื่อเช้ามา 126.6 ลดไป 0.6 นะครับก็เป็นมวยเข่านะครับเตะหนักต่อแรงหมัดก็ได้เข่าก็ได้นะครับสำหรับเจ้ากิจเพชรเนี่ยผลงานไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่ 1ก้องชัยนะครับแพ้ทรงชนะและก็แพ้สุรชัยคู่นี้ยังชอบความหลากหลายนะครับของเจ้าคีรีหลวงนะครับชอบจังหวะฝีมือความหลากหลายของคีรีหลวงนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนัก1ปอนด์แต่วันนี้น่าจะเอาอยู่นะครับผู้เอกชอบไปที่คีรีหลวงช.5 พยัคฆ์ครับ มาต่อช่วงที่2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับขุนเดชต่อแย้มสวนนะครับเจอกับเหนือเพชรออิเล็กทริกนะครับก็คู่นี้ชกกัน120นะครับเจ้าขุนเดชมา 120.5 ลดไป 0.5 นะครับซ้อมต่อแย้มสวนนะครับก็เป็นมวยซ้ายเข่าในดีครับปล้ำตีแข็งแรงนะครับผลงานมีชนะน็อกยกที่3เจ้าสายเลือดแพ้น็อกยกที่4สลาวุธนะครับ <coughs> ขณะที่คู่ชกนะครับเหนือเพชรออิเล็กทริกนะครับเมื่อเช้ามา 119.9 ก็ขาดไป 0.1 นะครับก็ผลงาน3ไฟหลังนี้ชนะรวดเลยสดมากๆเลยนะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่2ขุนซ้ายก่อนหน้านี้ก็ชนะแลมโบ้จิ๋วและก็ชนะเขาทรายน้อยนะครับคู่นี้ชอบความสดของเจ้าเหนือเพชรนะครับส่วนคู่ที่2ครับแสนคมเกียรติรุ่งรัตน์นะครับเจอกับเสาเอกตวนเป๋มวยไทยนะครับแสนคมเจอกับเสาเอกคู่นี้ชกกัน116นะครับ แสนคมมา 115.5 ก็ขาดไป 0.5 นะครับมวยจากใต้นะครับมวยจากสุราษฎร์ธานีก็ซ้อมสอพิชัยที่สุราษฎร์ธานีนะครับอายุ17ปีนะครับชกมวยมาประมาณ50ไฟต์ละก็ผลงานก็มีไฟต์ล่าสุดแพ้น็อกยกที่4นะครับคงเบ้งก่อนหน้านี้ก็แพ้เหนือแสนชัยนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่3เจ้าพญาแหว่งขณะที่เสาเอกนะครับเมื่อเช้ามา116ลดไป1ปอนด์นะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมด่วนเป๋มวยไทยนะครับก็อายุ17ปีอายุ27ปีอายุเยอะแล้วนะครับผลงานไฟต์ล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่3เจ้าเพชรนำชัยนะครับแพ้น็อกยกที่3ดาวนภาและก็ชนะน็อกคมปิดนะครับ ชกมวยมาประมาณ80ไฟต์นะครับกระดูกกระเดี่ยวมวยดูดีกว่านะครับก็อาจจะว่าอายุเยอะแล้วนะ ผลงานที่ผ่านมาไม่น็อกเขาก็โดนเขาน็อกนะครับคู่นี้ออกรอง คู่นี้ชอบไปที่เสาเอกนะครับชอบไปที่เสาเอกด่วนเป๋มวยไทยนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับขวัญชัยด่วนเป๋มวยไทยนะครับวันนี้เจอกับมานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองนะครับ ก็ชกกัน119นะครับขวัญชัยมา 121.2 ลดไป 2.2 นะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมด่วนเป๋มวยไทยวันนี้มา2คนเลยอายุ20ปีนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับกล้าบวกกล้าแลก ผลงานมีชนะขจรศักดิ์นะครับ ชนะอาปาเช่และก็ไปแพ้ก้านทอง3ไฟหลังชนะ2แพ้1ขณะที่มานะชัยนะครับมานะชัยศักดิ์รุ่งเรืองก็มวยจากอำนาจนะครับซ้อมทีเด็ด99อยู่กับทีมงานเฮียตีนะครับเมื่อเช้ามา 118.8 ก็ขาดไป 0.2 นะครับสูง 170 เซนติเมตรนะครับชกมวยมาประมาณ40ไฟละก็ประเภทมวยสูงยาวนะครับผลงานมี แพ้น็อกยกที่ 2 ยอดอนุชานะครับแพ้ยอดอนุชานะครับแล้วก็แพ้น็อกยกที่ 4 เดชสอพงษ์อมรนะครับคู่นี้ชอบไปที่ขวัญชัยนะครับขวัญชัยดวนเป๋มวยไทยยิมนะครับส่วนคู่เอกครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับวันนี้เจอกับเพชร มาไทยบำรุงสิทธิ์นะครับ <coughs> ก็ชกกัน 118 นะครับลูฟี่มา 118.9 ลดไป 0.9 นะครับ ลูฟี่นี่มวยจากพัทลุงนะครับก็มวยเข่าวงในดีปล้ำตีแข็งแรงครับผลงานมีแพ้น็อกยกที่ 4 กิตมณีนะครับชนะกิตมณีแล้วก็ชนะน็อกยกที่ 3 มนชิดนะครับ ขณะที่เพชรผาไทยนะครับเมื่อเช้ามา 118.7 ลดไป 0.7 นะครับมวยจากลำปางนะครับซ้อมโรงเรียนกีฬาลำปางก็อายุ 16 ปีนะครับ ก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีนะครับผลงานมีชนะน็อกยกที่ 4 เวียนี่มวยไทยนะครับ แพ้เวียนี่มวยไทยแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่ 2 เจ้าวายุนะครับคู่นี้ชอบไปที่ลูฟี่นะครับลุ้นเข่าไปปลายนะครับลูฟี่ตองพัทลุงคู่นี้มวยฝีมือเจอกับมวยเข่านะครับคู่นี้ชอบไปที่ลูฟี่ตองพัทลุงนะครับนี่คือมวยชอบของผมวันนี้นะครับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ